ประเด็นดังฟุตบอลไทยวันนี้คุยเรื่องอื่นไม่ได้เลยครับต้องคุยเรื่องของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับเมื่อวานนี้เราอกหักไม่ได้ไปเอเชียนคัพ 2026 รอบสุดท้ายนะครับเราเล่นในรอบคัดเลือกที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีแพ้ให้กับอินเดียไป1-2 ทำให้จบเส้นทางที่รองแชมป์กลุ่มนะครับซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเขาจะเอาแค่แชมป์กลุ่มไปเล่นรอบสุดท้ายนั่นก็คืออินเดียที่เอาชนะเราแล้วก็ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยโอ้โหตกรอบเอเชียนคัพเป็นครั้งแรกในรอบ10 กว่าปีนะครับและก็ทำให้ความฝันที่จะไปฟุตบอลโลกหญิงครั้งที่3นะครับฟุตบอลโลกหญิงในปี 2027 ที่ประเทศบราซิลก็ถูกปิดฉากไปด้วยนะครับโครงการ Road to Brazil 2027 ของทีมชาติไทยของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ล่มไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเราไปไม่ถึงฝั่งฝันตกรอบตั้งแต่เกมชิงแชมป์เอเชียนะครับก็แน่นอนครับเป็นประเด็นหลังจากนั้นนะครับเพราะว่าทางคุณแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเองก็รีบออกมา action โดยเร็วเลยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยทีมเยาวชนของเราตกรอบไม่ว่าจะชุดไหนๆก็เงียบหายไปหลายวันนะครับแต่พอฟุตบอลหญิงตกรอบปุ๊บก็มี action จากท่านนายกมาทันทีนะครับว่าเดี๋ยววันจันทร์นี้นะครับ7 กรกฎาคมจะมีการประชุมนะครับพูดคุยถึงการปรับเปลี่ยนแนวทางระบบการพัฒนาฟุตบอลหญิงไทยนะครับโดยยืนยันว่าสมาคมเนี่ยให้การสนับสนุนโค้ชอิเคดะเต็มที่เลยโค้ชชาวญี่ปุ่นได้รับการสนับสนุนเต็มที่ทั้งผู้ช่วยโค้ชทั้งการเก็บตัวฝึกซ้อมอะไรต่างๆนานาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นวันจันทร์สมาคมจะมีการหารือกันแล้วก็จะมีการพูดคุยกันนะครับซึ่งแน่นอนครับถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับดูแล้วโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับกระบวนการมันเริ่มเดินกันไปแล้วนะครับหลังบ้านก็เริ่มมีการให้ข้อมูลไปแล้วว่าเฮ้ยเรามีโครงการ Road to Brazil 2027 นะเราเปิดโอกาสให้นักเตะลูกครึ่งทั่วโลกเนี่ยได้ส่งโปรไฟล์เข้ามาเพื่อร่วมเป็นทีมชาติไทยก็ปรากฏว่ามียื่นโปรไฟล์มาทั้งหมด8คนมาร่วมคัดตัว7คนแต่ว่าโค้ชชาวญี่ปุ่นเลือกแค่1คนนะครับแล้วก็1คนนั้นเนี่ยไม่ได้ลงเล่นด้วยก็เอาว่าผมว่าเนี่ยเป็นประเด็นหลักๆเลยที่ทางสมาคมพยายามจะสื่อว่าสนับสนุนแล้วหาผู้เล่นตัวลูกครึ่งมาให้แล้วแต่โค้ชญี่ปุ่นไม่ใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมีการพูดคุยกันซึ่งตรงนี้เนี่ยจับทางได้เลยครับว่ามันเป็นความคิดคนและแนวทางละสมาคมอยากใช้นักเตะลูกครึ่งแต่โค้ชญี่ปุ่นไม่ใช้แล้วผลงานมันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วเนี่ยมันก็คงจะทำงานด้วยกันลำบากนะครับคือถ้าดูในมุมกว้างๆเนี่ยผมว่าแนวทางไม่เหมือนกันทำงานด้วยกันไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ทั้งนั้นและทั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรในการที่เขาเลือกใช้ตัวผู้เล่นซึ่งโค้ชญี่ปุ่นคนนี้เองก็ไม่ได้ธรรมดานะครับดีกรีโปรไฟล์ระดับพาทีมเยาวชนของญี่ปุ่นคว้าแชมป์โลกมาแล้วทำทีมชาติฟุตบอลหญิงญี่ปุ่นชุดใหญ่มาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยดีกรีโปรไฟล์ผมว่ามันรับประกันคุณภาพอยู่แล้วแล้วก็เท่าที่ผมเคยได้ข้อมูลมาเนี่ยในเรื่องการทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลงรายละเอียดในเรื่องของกระบวนการฝึกซ้อมอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าข้อมูลอีกมุมหนึ่งจากกูรูฟุตบอลหญิงเองก็บอกว่าเรื่องของการเลือกตัวผู้เล่นการจัดตัวผู้เล่นเนี่ยมันก็ยังมีเครื่องหมายคำถามเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูสมาคมว่าจะตัดสินใจในกรณีนี้อย่างไรนะครับผมเองก็ไม่สามารถที่จะไปวิจารณ์โค้ชได้มากมายนักเพราะว่าไม่ได้มีความรู้ช่ำชองในเรื่องของฟุตบอลหญิงพูดไม่ได้หรอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาตัวนั้นลงทำไมตัวนี้ไม่ติดอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเราไปวิจารณ์ถึงขนาดนั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงในมุมมองเนี่ยก็มันก็น่าเสียดายว่าถ้าโค้ชโปรไฟล์ระดับนี้แล้วมาทำบอลไทยแล้วยังไปไม่รอดเนี่ยก็ต้องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมมองว่าการเปลี่ยนโค้ชเนี่ยมันก็เป็นการเน้นที่ยอดปลายเหมือนเดิมนะครับเราต้องถามว่าวงการฟุตบอลหญิงของเราเนี่ยได้มีการพัฒนารากฐานที่มันมั่นคงและแข็งแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับแน่นอนเราเคยไปฟุตบอลโลกมา2ครั้งนะครับถือว่าเราโชคดีที่ในช่วงนั้นเนี่ยเกาหลีเหนือเขาโดนแบนนะครับแต่ว่าในมุมนึงระบบรากฐานการสร้างฟุตบอลหญิงของเรามันแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนมีการผลิตทรัพยากรมากขนาดไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องลงไปให้ความสำคัญมากกว่านี้นะครับผมบอกเลยว่าฟุตบอลหญิงไทยมันพัฒนามากว่าเดิมเยอะมากจากที่ผมเริ่มเข้ามาทำข่าว 20 กว่าปีที่แล้วตั้งแต่คุณนฤมลศิริวัฒน์เข้ามาปลุกที่ฟุตบอลหญิงให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับจนมาถึงวันนี้ผมว่าฟุตบอลหญิงมันพัฒนาขึ้นนะครับมันพัฒนาขึ้นมาเยอะมากมีนักฟุตบอลเล่นเยอะมากด้วยแต่มันยังไม่ดีพอในการที่เราจะขยับไปอีกระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆผมว่าอย่าไปมองแค่เรื่องโค้ชนะครับเราต้องมองด้วยระบบทั้งหมดนะครับด้วยระบบทั้งหมดของฟุตบอลหญิงซึ่งก็ยากมากๆในการที่ทำให้มันมั่นคงแข็งแรงและประสบความสำเร็จนะครับฟุตบอลชายของเรายังตุปัดตุเป๋ยังน่าเป็นห่วงอยู่เลยแล้วฟุตบอลหญิงอีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยแน่นอนนะครับแต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลที่ต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นจับตาดูวันจันทร์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในส่วนของฟุตบอลหญิงไทยบ้างนะครับรอลุ้นกันครับ